ไม่ได้อยู่ประเทศไทยเหรอ
อยู่แคนาดาครับ
อยากกลับมาเมืองไทยหรือเปล่า
สุดยอดไม่เอาพี่ไม่เป็นไรดีกว่า มันน็อกตัวเองมันน็อกตัวเอง
เฮ้ยพี่วิ่งอยู่ซ้ายตัวนึง
ขอแนะนำคนละคุ้มดีลใหญ่ 3 เด้งจาก foodpanda ที่จะทำให้คุณประหยัดและอิ่มสุดๆไปเลยสำหรับการสั่งอาหารใน foodpanda เพราะว่าสามารถใช้ได้หลายๆดีลพร้อมการช่วยให้คุณลดได้ถึง 3 เด้งประกอบไปด้วย เด้งที่ 1 ซื้อ 1 แถม 1 จากร้านค้าที่ร่วมรายการมากมาย เด้งที่ 2 ให้ใส่โค้ดพิเศษสำหรับชาว Bacon Time ที่ขึ้นบนหน้าจอที่จะให้คุณลดไปอีก 1 เด้ง เด้งที่ 3 สำหรับสมาชิก Panda Pro เขามีสิทธิ์ให้ส่งฟรีได้ถึง 10 ครั้งต่อเดือน ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ครบทั้ง 3 เด้งแบบเนี้ยชวนเพื่อนมากินด้วยกันได้เลยเพราะได้ทั้งเยอะและคุ้มสุดๆไปเลย
ผมไม่ได้ดูอะ
อยู่ไหนอะไม่ได้อยู่ประเทศไทยเหรอ
ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ
อยู่ไหนนะลืมไปแล้ว
อยู่แคนาดาครับ
โอ้โหอยากกลับมาเมืองไทยหรือเปล่า
สุดยอด
อยากกลับมาเมืองไทย
ไม่ต้องมา
ไม่เอาพี่ไม่เป็นไรดีกว่า
อย่าหามา
อย่าเลยอย่าเลยพี่เอาสาวฝรั่งสักคนปะ
ไม่เอาไม่เอาเขาไม่สนใจหนุ่มเอเชียหรอกพวกฝรั่งอะ
เฮ้ยบางคนเขาก็ชอบ
ใช่เหรอหนุ่มเอเชียมันเล็กไง
อืม อะไรก็ หมายถึงแขนใช่ไหม
อ่า หมายถึงกระจูน่าแหละเล็ก
เกิน
เอาฝรั่งเขาใหญ่กันไม่เคยดูคลิปหรอ
เหลือเชื่อ
ข้ามตอนเนี่ยปะ
อืมของข้าม
stream นี้ลบปะ
ไม่ลบไม่ลบ ลบทำไม ผมแบบข้ามไปตอนนี้เลยพีคเลย
อืม
อืมทีเดียว
เฮ้ย ถือว่าเราไปด้วยกันได้พี่ดี
เฮ้ยแต่พี่ก็ดูมานะเว้ยก็คือแบบคือบางคนมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอะพี่ว่าใหญ่สุดอะคนสีผิวว่าใหญ่สุด
นะครับถ้าเต็มเต็ม เออใช่คนผิวดำอ่ะ
เชี่ยแม่งกูนึกว่าขากูไอ้เปรต ยังมีเด็กอยู่ปะวะ
อืม
ขอโทษนะน้อง
ไม่ค่อยมีเด็กหรอกพี่ PUBG Mobile อ่ะมีแต่คนแบบอายุ15ขึ้นกันทั้งนั้นส่วนใหญ่
ๆไปกำลังเรียนรู้เรียนรู้เยอะ
เปิดโลก รู้เยอะไปก็ไม่ดีนะบางที
ๆเคยดูคลิปในตำนานป้ะที่มันเอาหัวเข้าไปอะ
โหไม่เคย จะอ้วก
จริงเหรอไม่เคยเหรอ
เฮ้ย
เออไม่เคย
พี่
เชี่ย
มันโหดเกิน
พี่ดูเนี่ย
พี่ไปหามาจากไหนก่อน
เอ้ยพี่ดูแบบ เฮ้ยน้องพี่เอง
เรียบร้อย
เฮ้ยพี่ดูจริงๆมันเอาหัวเข้าไปเลยนะเว้ยแล้วคือกอดหัวแล้วแม่งเอาขาเข้าไปอ่ะเอาส้นตีนอ่ะเข้าไปอ่ะ
เหี้ย ผม สี่สี่สองปี อืม PUBG Mobile
คือเอา
ผมว่าเรา
เจอกันเพื่อเด็ก
ตีนเอาตีนเข้าไปแล้วแบบ
พอกันอะเราพอกันไหม เราพอเรื่องนี้กันเลย
เอาตีนเข้าไปแล้วคือชักเข้าชักออกอะแล้วเอาหัวเข้าไปก็คือชักเข้าชักออกอะ
หรือแม่อันนั้น
เหี้ย
หีหรืออะไร
หลุมดำเหี้ยคือแบบพี่ว่าเหี้ย หีอะไรขนาดนั้นวะเกิน
อืม หีหรืออะไรก่อนอันนั้นอะ
โอเค
คือคือเข้า
โอเ
ผมว่า
คือ
ค
ไม่ใช่หลุมดำแล้วพี่
นึกภาพออกป่าว่าแบบ
อันนั้นน่ะ
เหมือนมันดูดหัวเขาเอ้ย
ต้องบอกว่ามันคือ
อุ้ยสาย
ผีจักรวาลแล้วพี่กล้องใหญ่ไฟฉายเฮียมีฤทธิ์สุด
แล้วคิดว่าหัวฝรั่งมันใหญ่ปะล่ะหัวมันอะ
ๆอืม
แล้วหัวมันแบบไม่มี
ไม่แล้ว
เออ
ผมอะ
ผมมันอ๋อกำลังจะพูดแล้วผมมันไม่แทง
หัวมัน มันไว้มันไว้ผมอะ
ผมมันไม่แทงจิ๋มเหรอ
คือมันเอาเข้าไปทั้งหัวเลยแล้วหัวมันก็แบบเปียกโชกเลยอะเปรต
หวย หวยนั่นน่าจะใส่หน้าดู
หัวเปียกโชกเลย
มักหน้าว่าเขามักหน้าว่า
อืม
อืม คอลลาเจน
ของจริง
อืมใช้คอลลาเจนมาร์กหน้า
ฉันดี พี่ พี่ไม่เห็นวะอ๋ออยู่หลังเขาดิ
อะไรพี่ผมเอา
เฮ้ยในสมอง
Watch out!
เฮ้ยโดนปะน่ะ เฮ้ยหลังมาหลังมา
น็อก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 
ตรงไหนวะพี่ตรงไหนวะ
ตรงนี้ก็น็อก
ตรงนี้น็อก
Marked a location.
ตรงผมน็อก ตรงผมซ้ำตรงผมซ้ำน็อกแล้วซ้ำ
มันมายิงใครแถวนี้นะเฮ้ยพี่มีรถ
Watch out!
ที่มันปะ
Marked a location.
เฮ้ยยิงได้นะ
ไม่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 มันยิงหลังเขาหน่อย พร้อมปะเดี๋ยวนอนยิง มาหนึ่งสองสาม
มามิ่ง
ลูกทีไปไกลๆนี่ด้วย
Marked a location.
สองตัว
มันนอกวงนะพี่วงมา
วิ่งแล้วตัวนั้น อยู่ต้นไม้นี้ปะ
Marked a location.
ไม่รู้ว่าพี่ปล่อยไปครับพี่ตรงนั้น
อืมไกลเกิน
กระสุนผมหมดก่อนเมื่อกี้
ถ้า stream พี่ที่บินผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่บิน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 
พี่ก็ไม่เกี่ยว มันเป็นปกติ
อืมได้ศึกษาได้ศึกษาอย่าคิดมาก
โอเค
อืม
อุ้ย
โอ้โห
สองตัว
Watch out!
หนีได้ปะ อยู่ไหนอะน้อง
ผมอยู่ข้างล่างพี่อะ
พี่เกมมาชุบหน่อยดิผมคอร์สอยู่
พี่สโมกไว้โอเค
ก็สโมกสโมก
จะน็อกจะน็อก
Marked a location.
เออ
ค่อยเล่นก็ได้พี่อย่าวิ่งไปก่อนนะ
อุ้ย โหเด้งหัวผมอีก
เฮ้ยลงซ้ายแล้วมันลงซ้ายมานี่แล้ว
Watch out!
น็อกน็อกน็อก
ไอ้เอามัน
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้
Watch out!
ซ้ายที่วิ่งมาวิ่งล้อซ้าย ไปฆ่ามันได้เลย
Watch out!
เออพี่
เฮ้ยมันสโมกนี่วะ
สโมก
อืมอืมอืม
พี่ไม่เห็น
ยิงใครอ่ะ
ไม่รู้
จำ
ไป ต้องมีคนมาเก็บหนึ่งคน
สโมกอะ เก็บยิงได้ฟรี
ในบ้าน
โอเค
หน้านี่
โอ้
รีบถอยมา
ยิง
รีบถอยมาพี่ ถ้าจะไปเอารถไปชนอย่าวิ่งไป
ตรงนี้เลย
พี่วิ่งออกเลยอะ มันยิงพี่แน่
อ้าวเหรอโอ้โหผมวิ่งเข้า
วิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
พี่วิ่งออกผมวิ่งเข้า
พี่วิ่งอ้อมขวาไกล
ไม่ต้องอ้อมนะพี่ไม่ต้องอ้อมนะ
นี่มันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านนี้
ตอนนี้ตัวหนึ่ง หรือเปล่าวะ
เหมือนสองปะ
รอก่อนรอก่อน
อยู่นอกบ้านตัวนึง อ้าวผมขึ้นหลังคายิงอ่ะ
พี่อยู่ของ airdrop ที่ไม่เห็นตัวในบ้านนะ มันอยู่นอกกำแพง
แป๊บนึงใจเย็นคน
อยู่บนบ้านตัวนึง
ตรงไหนอะ
ชั้นสองตัวหนึ่ง เราหนีไปตรงบันได
ผมเน็ตได้ชั้นสอง
เนี่ยเลย
ผมเน็ต
เอ้ยหน้าพี่เปรต
ตรงไหนพี่ในบ้านยังอยู่นะตัวหนึ่ง
แล้วพี่ไหนพี่เก็บ
มาเอาบ้านก่อนดีกว่ามา
เอาบ้านก่อนมันอยู่ขวาข้างนอกนู่น กลางหลังแตกนะ
มันน็อกตัวเองมันน็อกตัวเองบ้านอ่ะบ้านน็อกตัวเอง
อยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างนอก
นี่นี่นี่ Marked a
หลังหินแล้วก็
ไกลๆเห็นแล้ว
location.
ต้นไม้
แล้ว
นี่นี่ Marked a location.
ไป
เออ
ยิงไม่โดนหัวมันเลยว่ะเวลายิง
นี่ ปืนลั่นแล้วข้างหลังเรา
หมู่บ้าน
ยิงผมยิงผมเหมือนกัน
หมู่บ้าน
แล้วครับแล้วครับ
อุ้ย
นี่ไง
เอดับไอเปรต
เดี๋ยวผมช่วยเองผมช่วยเองไม่เล่น
อ่ะละวิ่งวิ่งลงหนึ่งตัว
ไหนพี่ผมมองไม่เห็นพี่บอกมาอยู่ตรงไหน
โหยากอ่ะ ผมไม่สโมกอ่ะ
พี่ต้องถอยออกนะ
ผมไม่สโมกชุบได้
ยัง
ผมไม่เห็นว่าเราวิ่งลงที่พี่บอกอ่ะ
มาข้างหลังเลยมันอยู่ หินซ้ายใช่ป่ะเอออยู่เขาซ้ายแล้วก็มีวิ่งมาเขาขวาตัวหนึ่ง เดี๋ยวพี่มา แหกแมป โหเอดับ มันเห็นพี่ตอนไหนวะเนี่ย
เงียบ
โอ้รถพัง
ใช่มันคอเราจนเรามันระเบิดไปแล้ว ผมปล่อยมันไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเล่นมัน
หลังมาหลังมา
หลังไหน
นี่
ว่ายน้ำมาเหลืออะไร
นี่หน้าผมหน้าผม หน้าผมเอาบอด
บอท
คน
ไม่บอทไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท
น็อกน็อกหนึ่ง
โอ้ยส้ม
น็อกน็อกน็อก
ไอพี่ชอบออกมาเล่นเสี่ยงๆจังเลยพี่กิ๊ฟผมไม่เข้าใจ
พี่ได้กดหัวให้หน่อยวางหัวให้หน่อย
พี่ว่าพี่มาเนินแล้วนึกว่ามันอันนี้มันอ้อมมาเหรอคุณตี้เหรอ
ไม่พี่ไม่เล่นในหมู่บ้านล่ะพี่ เดี๋ยวข้างคนอื่นเขามาตอนเราน็อกอีก
กระโดดกลับ
เอาใช่แล้ว
ไปเลยเดี๋ยวพี่ลากไปแล้วก็นี่ละ
หลังมาแล้วเหรอ
เงิน
ไม่อันนั้น
ผมช่วยไม่ถูกเลยวะ
เอากลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว
ชึบ
อยู่ด้วยครับ
พี่เข้าบ้าน มีหมวกให้พี่ปะวะ
ตรงนี้มีคน มีพี่หาดูเหมือนมีหมวกสองอยู่
ไม่ทำไมมันลุกขึ้นมาเองอะกดนอนแล้วลุกเอง
อยู่นี่น่าจะออกไปไหนไม่ได้แล้วอะ
ได้M4 จังเลย
มันนิ่งไปแล้วอะ
แต่ตัวที่ยิงพี่กิบมันแค่น็อกอยู่ใช่ปะ
ตรงนี้แบบนี้อ๋อ มันยิงหมดเลยแบบเป็นนาม่า ใช่มันยังน็อกอยู่นี่ตี้เนี้ย
ใช่ใช่ยิงไปสามแล้วนะ เหลือตัวหนึ่ง
ไอตัวซ้ายนี่ไปไหนเนี่ย ที่มันยิงยิงอะ
มันรอเราวิ่งออกจากบ้านนั่นแหละพี่มันถึงจะ โผล่มายิงเราตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าวัดกับเรา เราต้องมีสโมกเยอะไม่งั้นเราเล่นยากมาก
ผมไม่มีเลยผมศูนย์
เฮ้ยพี่วิ่งอยู่ซ้ายตัวนึง
พี่ดูขอบขวาก่อน
เดี๋ยวเราต้องไป ทาง
Watch out!
ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวผมดูให้ทางวิ่ง น่าอยู่แหละปะ เดี๋ยวสมองให้ทีละขั้นตอน
ถือปืนให้ เอ้ยเอ้ยกดอยู่
มันจะโผล่มาตอนที่เราจะวิ่ง
อยู่บนเขา พี่ต้อง AW น็อกสักหนึ่งพี่
คลิปมีสโมกเหลือปะ
นี่ ปลาแล้วนะ
มาพี่ปามาวิ่งมาวิ่งมา
หลังติดเลย
วิ่งเข้าหินนี้ ก่อนนะ
Watch out!
พี่ขึ้นชิดเลยพี่
ผมจะได้
กิฟเจ็บพี่กิฟเจ็บ พี่กิฟไม่ต้องเล่นพี่ผมชุบเพื่อนก่อน
พี่กิฟว่าเจ็บพี่กิฟว่าเจ็บพี่กิฟว่าเจ็บ
พี่กิฟ
พี่อยู่เนิน
ผมไม่มี
ถ่วงเวลา
นี้
เกาะแล้ว
ไว้พอพี่ถ่วงเวลาไว้พอ มันโดนคนอื่นยิงน็อก
ไม่ใช่ชื่อนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะเข้าใจ มันมีตัวเดียว
เจียอยู่ตรงหน้าพี่นี่
Marked a location.
นี่
Marked a location.
อยู่ได้ยิน นี่
Watch out!
ไม่ดีแล้วพี่ดีแล้ว เหลือแค่สองคนขึ้นเสร็จแล้วขึ้นไปยืนข้างบนเลย
ผมเก็บเกาะแป๊บนึง ผมขอเก็บเกาะ โอ้ไม่มีเกาะอีก
หมดแล้วยา
ตัวนี้แหละยิงพี่
Watch out!
เก็บควันมาได้ป่ะพี่หรือไม่มีแล้ว
นี่นะ มันหมดแล้วเนี่ย
อยู่บนยอดซ้ายตัวหนึ่ง ยอดนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
พี่ไปเอาน้ำเปล่า
ออกไหนได้บ้างเนี่ย
รอหัวมันโผล่
พี่ทิ้ง M4 ไว้อะส้ม
ไม่เป็นไรพี่กลับเลย
มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง มาชิดนะ
ขวาจะมีป่ะเนี่ย
โอ้พี่ชิดซ้ายเหรอ
ชิดซ้ายแล้ว
เออพี่รีบวิ่งซ้าย
เฮ้ยไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้องมาก็ได้เราอยู่ในวง ไม่ต้องมานะไม่ต้องมาไม่ต้องมา กลับไปเลยก็ได้เราอยู่ในวง
โอเคผมกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
มันปาไฟอยู่บนหัวพี่ เฮ้ยเฮียเราไม่เปล่าอ่ะ อยู่บนหัวอ้าวมันเหลือตัวเดียวแล้ว อยู่บนหัววิ่งมาเลยก็ได้นะ
เออว่ะ เออ อืมอืมอืม
อยู่หน้าผมแล้วตัวเดียว
ตำรวจลองไว้หมดแล้ว วงเดินแล้ว อืม
เอ้ามันยอมตาย มันยอมตายไฟ
อ่ะอุ๊บอ่ะ กินไก่ กินไก่แบบได้เล่น
โอ้โห
แบบนักบ่อย
หลุมล้อ หลุมแม่ง
อืม
ไปแล้ว2 ทุ่มแล้วเราขอพักก่อนเดี๋ยวมาใหม่เจอกัน
โอเคครับ
อืม